lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์ขิง ID ตอนที่ 46 นะครับ ซีรีส์ที่จะเอา ID ของคุณมาขิงให้กับชาวโลกได้รับรู้ว่าคุณมีอะไรบ้างนั่นเองแล้ววันนี้ผมอยู่กับ ID ที่มีพี่ Wriothesley C6 นั่นเองนะตัวนี้อย่างชอบเลยนะนี่เลยนะประจำที่นะฮะเป็น ID ที่แค่มีพี่ริสตัวเดียวเนี่ยผมก็รับขิงให้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าเคยเล่นมาใน ID หนึ่งก่อนอันนี้แล้วโอ้โหติดใจมากพี่ริส C6 เนี่ยโซโล่ Abyss ได้เลยนะเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าพี่ริส ID นี้จะโหดขนาดไหนและมีตัวอื่นที่ C6 เหมือนพี่ริสอีกหรือไม่นะก็มาติดตามชมกันนะกับผู้คุมคุกสุดหล่อเท่คนนี้นะแล้วก็ก่อนอื่นนะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้แล้วก็สุดท้ายก่อนจะไปดู ID นี้กันฝากผู้สนับสนุนช่อง lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden เติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาดูกันดีกว่านะท่ามกลางกระแสฟูรินะมาแรง ID นี้บอกว่าเขาเปิดแค่ตัวหนุ่มๆเท่านั้นนะฟูรินะเขาไม่เปิดนะเขาไม่เปิดนะให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะนี่ฟูรินะไม่เปิดนะเขามีเนี่ยเขาภูมิใจมากเลยนะบอกให้ผมเปิดให้ดูนะมีพี่ริสมีพี่แต้มนะฮะมีเนี่ยอายาโตะพี่ติ๊กอย่างเงี้ยนะคาซึฮะเซียว Zhongli อะไรแก๊งเนี่ยนะโอตาตะเกียเนี่ยอวยมากนะส่วนนาฮิดะเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ตั้งใจเปิดมาที่ไม่ใช่หนุ่มนะฮะที่เหลือนี่คือเป็นหนุ่มหมดเลยนั่นเองเป็น ID ที่อวยหนุ่มๆมากๆนะฮะแล้วก็นี่เลยมาดูพี่ริสกันก่อนเวล90แน่นอนนะก็อาวุธประจำตัวนะขัด1นะเวล90เช่นกัน artifact ก็เป็น4เซตประจำตัวนะบวก crit rate เยอะมากนะเอาจริงมันล้นเลยปะเนี่ยล้นเลยนะเนี่ย crit rate นี่ 51% แล้วอะก็อันนี้ก็12วิ3 stack ก็ 36% โอ้เกือบล้นเป็นเกือบ90นะฮะก็คือ artifact ดีมากนะค่อนข้างเต็มเลยนะแล้วก็แน่นอนกลุ่มดาว6นะอย่างที่บอกไปนะซึ่งแต่ละกลุ่มดาวเนี่ยแบบจี๊ดๆทั้งนั้นพี่ริสเนี่ยกลุ่มดาว4นี่ก็ heal เพิ่มมี buff attack speed ด้วยกลุ่มดาว6คือเนี่ย crit damage เพิ่ม crit rate เพิ่มอีก 10% นี่เป็น100นะจริงถ้านับ C6 นี่เป็น 100% แล้วนะครับพรสวรรค์เต็มหมดแล้วนะก็คือน่าเล่นสุดๆนะครับตอนแรกผมเฉยๆนะรู้ป่ะตอนแรกผมคิดว่ามันก็เหมือนอายากะมันจะต่างแล้วอายากะก็โหดมากแล้วอะซึ่งอายากะก็โหดจริงแต่ว่าพี่ริสก็สนุกไปอีกแบบเพราะว่าอายากะฮิวไม่ได้นะอายากะฮิวตัวเองไม่ได้แต่ว่าพี่ริสฮิวได้นะแล้วก็มาดูพี่ Itto กันดีกว่าพี่ Itto อาวุธขัด5ว่ะอุ้ยเดี๋ยวนะพี่ริสนี่ว่าตัวตึงนะอาวุธขัด1พี่ Itto อาวุธขัด5ว่ะดาบขัด5ดาบสีทองขัด5เดียวใน ID นะอุ้ยอย่างนี้ C6 R5 อุ้ย Itto C6 R5 อุ้ยเอา Itto ขึ้นปกคลิปแทนดีไหมเนี่ยไม่ได้ Itto ตัวนี้ไม่กระแสต้องเอาพี่ริสไปเป็น clickbait ก่อนแล้วค่อยให้คนมาเห็น Itto ตัวนี้นะโอ้ Itto ตึงมาก crit rate 66 crit damage 275 โอ้โหแล้ว C6 อ่ะ Itto C6 นะไถมันๆนะแล้วใช้แท็บบริเมจบวก crit damage 70%เป็น300กว่าเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ยใช่ไหม340%นะ crit damage Itto <laughs> โอ้แน่นอนต้องเจอ Itto แล้วคลิปนี้ โอ้ my god มาดูต่อนะเวนติถือ Energy นะอย่าบอกนะเวนติ C6 เอาเวนติ C0 นะค่อยว่าไป ซายุอันนี้เหมือนเป็นตี้ส่องตี้สำรวจแน่เลยเพราะว่าเอาเวนติกับซายุมาใส่ ตัวลม2ตัวนะ แล้วก็แน่นอนนะปู่จงนะถือ Vortex Vanquisher ด้วยนะหอกประจำตัวก็มา ใส่4 Tenacity นะ C2 นะ Zhongli นะพรสวรรค์เต็มหมดแต่เลือดไม่เยอะนะ เลือดไม่เยอะเหมือนเล่นสายแอ
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
บแรงอะเล่นสายแรงๆหน่อยอะ เลือด24,000เองโล่ก็อาจจะไม่ค่อยหนามากแต่อยู่กับ
For those who share the memory.
Itto C6 ก็ไม่น่าเป็นกังวลอะไรเท่าไหร่มีพี่แต้มด้วยแน่นอนไอดีวัยหนุ่มนี่ต้องมีอยู่แล้วพี่คนนี้นี่เลยอาวุธประจำตัวนะ อาวุธประจำตัวก็มา เซต4 Deep Wood C0 อ้าวพี่แต้ม C0 แฮะพี่แต้มไอดีนี้เล่นกับใครวะเพราะไม่เปิดตัวผู้หญิงก็เลยไม่มีแบบยาเอะอะไรอย่างนั้นอะดูไม่เห็นมีตัวแปะไฟฟ้าเลย <laughs> ตัวแปะไฟฟ้าผู้ชายมันมีไหมเนี่ยมันไม่มีนะมันมีแต่ผู้หญิงนะไรเดนยาเอะฟิชเชอร์อย่างเงี้ย ชิโนบุอะชิโนบุพอไหวอยู่มีชิโนบุ พี่แต้มเล่นกับชิโนบุได้นะครับผม มีชิโนบุแปะไฟฟ้าให้นะชิโนบุก็ปั้นเต็มอยู่นะ C6 นะ EM 900 กว่านะ ดาบ EM ด้วยนะ Artifact Guided Dream นะถือว่าผ่าน นะครับ ฟิชเชอร์ก็ปั้นมาอยู่นะโอ้ยฟิชเชอร์ถือธนูซิมูลค่าด้วยนะเอ๊ะเดี๋ยวนะมีธนูอันนี้แต่ไม่มีเย่หลันธนูปริศนาก็มานะไม่มีเย่หลันแต่มีซิมูลค่า ไม่มีโยมิยะแต่มี Thundering Pulse ไอดีนี้เปิดอาวุธแบบเปิดอาวุธให้ตัวอวยนะฮะทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้ผมต้องไล่ดูอาวุธหน่อยละอันนี้พี่แต้มนะผ่านพี่แต้มไป พี่อายาโตะเอาพี่อายาโตะไม่มีดาบว่ะแม่นึกว่าจะมีดาบนะ ไม่อวยพอนะ artifact เป็นสีน้ำแล้วก็ไม่มีนะอายาโตะก็ปั้นเต็มๆธรรมดาตัวหนึ่งนะอาวุธก็ไม่ได้5ดาวด้วย ทาทาเกียครับ Thundering Pulse ใส่เซต4 Nymph's Dream นะเพิ่ม damage น้ำไปก็โอเคนะเป็นทาทาเกียที่ดูปั้นเต็มใช้ได้นะ stat ก็5 4 2 4 6โอ้โหค่อนข้างเยอะนะโซนก็เป็นไอดีอวยหนุ่ม นี่เลยเห็นไหมดิลุกมี costume ด้วย แต่ไม่มีดาบใส่นะไม่มีวูฟไม่มีวูฟใส่ ดิลุก C1 เซียวนะถือหอกเจดนะฮะแน่นอนนะเซียว C1 ไซโน่ C0 ถือหอกเจ็ดเช่นกันนะแบ่งกันใช้นะฮะอู้เคยะก็มี costume นะฮะ costume ถือดาบดามเดี๋ยวมีใครถือได้แปลกๆไหมเนี่ยโอ้มี Fluttering Design ด้วยนะไอดีนี้เล่นมานานแล้วนะ มีคาซึฮะด้วยนะเวล81ใส่ Sacrificial โอเค ก็สวยๆนะ Gorou แล้วแน่นอนต้องเล่นกับตี้โตอยู่แล้วนะ ใส่ Husk of Opponent Dream C6 แน่นอนนะโอเคได้เล่นแน่นอนนะมาดูนาฮิดะบ้างดีกว่า นาฮิดะถือ Fruit of Fulfillment นั่นนี่มันอาวุธคาร์ฟสเมรุนี่หว่าไม่ค่อยเห็นนาฮิดะถืออันนี้นะจริงใส่อย่างอื่นน่าจะดีกว่าเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมสมุดเยอะอย่างเงี้ย มีกระดิ่งกระดิ่งวันเดอร์ด้วยแต่กระดิ่งอยู่กับเฮโซคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อวยเฮโซเหรอไหนขอดูเฮโซหน่อยได้ปะดูหลังกันนะเนี่ยเอาไว้20เองเฮ้ยเปิดกระดิ่งให้เฮโซ20เนี่ยนะอู้น่าสนใจ หรือกำลังปั้นอยู่หรือนี่คือกำลังปั้นอยู่ครับผม แล้วกระดิ่งนี่ของใครครับเนี่ยถามจริงของใครครับเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่ดูใช้ได้แล้วนะ <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆว่ากระดิ่งเนี่ยฮะหรือว่ามาเป็นของเหลือให้พี่ลิสเผื่อแบบเบื่ออาวุธประจำตัวไปใช้กระดิ่งแทน <laughs> แหมเป็นไงโอ้โหงงเลยครับมีกระดิ่งปริศนากระดิ่งนี่ปริศนากว่าอีกอันนึงอีกอันนึงเมื่อกี้ก่อนนี้อะไรวะไอธนูฟิชเชอร์ปะธนูไอเอาข้ออ่ะ อันนี้กระดิ่งนี่โคตรปริศนานะงงสุดเพราะว่าไม่ได้ปั้นตัวที่ถือกระดิ่งด้วยประเด็นมันเวล20อ่ะงงตรงนี้แหละนะครับผม ดีไว้ปริศนาดีแล้วก็ตามดูจากตัวละครเนี่ยเราน่าจะปั้นตี้พี่ลิสตี้หนึ่งแล้วก็ Itto ตี้หนึ่งได้ ไปลองเล่นกันดีกว่า ดูจากมอนของ abyss รอบนี้นะข้างบนเนี่ยก็ต้องการตัวน้ำเช่นเคยนะมี abyss ไฟมาเต็มนะส่วนข้างล่างเนี่ยเหมือนอะไรก็ได้นะเพราะมีบอสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูก่อนว่าตัวน้ำเรามีทางเลือกอะไรบ้างเรามีอายาโตะ เรามีทาทาเกียเรามี Xingqiu นะ ต้องเป็น Xingqiu ไหมฮะเป็น Xingqiu กับพิลิสเหรอ Xingqiu กับพิลิส2ตัวไหวไหมแล้วเอาตี้ Itto ไปถล่มบอสแต่ผมอยากเอาพิลิสไปเจอบอสว่ะผมอยากรู้ว่าพิลิสตัวเดียวสู้บอสได้ไหมอ่ะเราเอาจัดตี้ให้มันเล่นด้านบนได้ดีกว่าเอา Itto C6 ไปถล่มด้านบนดีกว่าไม่น่าจะยากมากนะโอ้โหแต่ด้านบนมีไอตัวหมานี่ด้วยโอ้ยไอดีนี้ไม่มีโคโคมินะเนี่ยผมไม่เปิดตัวฮิวเลยแบบจริงจังเอาจีนไปแล้วกันเอาจีนไปกับ เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพราะว่าตี้มันไม่ค่อยลงตัวนะดูแล้วเอ๊ะหรือว่ามันก็ผ่านได้เราลองแบบเล่นแบบ no care ดูไหมทีถ้ามีโคโคมินี่จะง่ายมากเลยเอา Itto Zhongli Gorou แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอะไรดีบาบาร่าไหมจริงบาบาร่านี่น่าจะโอเคนะบาบาร่ามันก็ฮิวได้ด้วยนะเนี่ย บาบาร่าน่าสนใจมากเลยบาบาร่ามันแปะน้ำไม่ค่อยดีอะดิ เอา Xingqiu แล้วกันแล้วก็ตีด้านล่างเป็นพิลิตตัวเดียวคือเอาตีด้านบนเดี๋ยวผมถ่ายไปอะถ่ายไปให้ผ่านอะผมอยากเล่นพิลิตด้านล่างนะ อยากเล่นพิลิต C6 R1 แต่จริง Itto C6 R5 นี่น่าจะโหดกว่าไอ R1 อีกนะเนี่ย นี่เตะน้ำไปทิมแทง และมาครับผมมาป๊าบโอ้โอ้โอ้หวดโอ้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 ต่อเนื่องโอ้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  Zhongli ลงหินเปียง โบโลบัฟต่อนี่ Xingqiu ออกมาเตะน้ำทีหนึ่ง น้ำทีหนึ่งโอเค Itto มากดเบิร์ด มาไป1 2 3หวดปาบปาบปาบ70,000 70,000ไม่สนไม่สนอะไรทั้งสิ้นนี่ปาวัวนี่100,000 100,000โอ้ยหลักแสนหลักแสนแบบ easy เริ่มไม่ลดเลยว่ะ เริ่มไม่ลดเลยโอ้โหน่าประทับใจมาก น่าประทับใจมากนะฮะ อึ๊บอึ๊บเอาเซตต่อก่อนเซตใหม่ก่อนเอา Xingqiu เตะน้ำไม่โดน ไม่เป็นไรนี่ burst ป่าหัว150,000ไปดิ โอ้โหกลัวที่ไหนอะ เฮ้ยตายป่าวะโดนไอ้ พวกเนี้ยโดนไอ้ตัวธาตุพืชนี่หวดจะตายปะ เราหวดเขาก่อนดิเราหวดเขาก่อนระเบิดคาโล่ธาตุเลยโอ้โหกลัวที่ไหน โอ้โหแรงเกินไปเยอะแรงเกินไปเยอะนะฮะ Itto C6 แรงเกินไปเยอะ ระเบิดทุกอย่างตายคา กระบองหมดเอาพละกำลังเข้าหวดอย่างเดียวนี่ไงเรียบร้อยแตกแตก หวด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 เอาหวดนี่ไม่เข้าแล้ววะ <laughs> โอ้ my god ต้องโดนบังคับตีธรรมดาโอ้ my god แต่มันก็เข้าอยู่นะเมื่อกี้ใช่ปะ Xingqiu เอา Xingqiu ไอ้หมดอีกโอ้โห โอ้โหยากแล้ว Xingqiu คูดาวไม่มาอีกเอา Zhongli อุกกาบาตหน่อย ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย Zhongli เฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะโอ้โหแต่ใช้เวลาแอบเยอะนะเนี่ยใช้เวลาแอบเยอะนะเนี่ยพี่ลิคนเดียวจะทำเวลาทันปะวะ มา ไม่รู้ก็ต้องไม่ลองก็ไม่รู้ ต่อยมันเลยครับผมโซโล่ครับผม นี่1 2 3มาชุดมาชุดนี่ ต่อยอันตีแบบสุดแรงอุ้ยแรงมากใช้ได้ นี่ ต่อยแหลกครับผม ไม่สนครับผมหายตัวเหรอกูก็ต่อยต่อครับผม นี่ไง1 3 4เบิร์ดมาแล้วกด ต่อยไปยังอุ้ยแรงโคตรครับผม2 3 4 5 6ผม หูยต่อยครั้งละหมื่นกว่าอุ้ยกดชาร์จตี200,000 200,000เมื่อกี้ผมชาร์จตีเป็นแสนเลยอะหูยมันแรงกันนะ จะหมดแล้วอะจะตายแล้วอะเฮ้ยอีก10 วิ อีก10 วิแล้ว ผมมาดิ เฮ้ยมันจะตายวะเนี่ย7 6เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตาย เดี๋ยวมันไม่ตายอะเฮ้ย เฮ้ยมันเอ้ยเอาไม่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 เอาโอ้ยจะไปแกล้งพี่ฤทธิ์ไม่ได้ มันหล่นมันไม่กี่วิเองโอ้ยบ้าเฮ้ยมันไม่มีตัวธาตุตรงมาเอาใหม่เอาใหม่เราเล่นห้องแรกให้เร็วขึ้น เอ้ยได้ใช้ได้เร็วกว่าเดิมประมาณ10 กว่าวิผมว่ารอบนี้ทัน ว่ารอบนี้ทันรอบที่แล้วเราเริ่มแบบ8 นาที10 กว่าอย่างเงี้ย รอบนี้ทันเชื่อผมเชื่อผม นี่ต่อยต่อยต่อย ต่อย และเลือดเพิ่มมาผึ่งก็กด burst ไปเลยเอาเฮ้ยโอ้ยมันกด burst ไปโดนจังหวะมันเสี่ยงนี่พอดีอะ ไม่เป็นไรกูดาวไว้ไม่เป็นไร ให้มันรีไป รีเสร็จแล้วนะกดนะ skill นะนี่นี่แสน นี่รอบนี้แหละเน้นเน้น ปังไว้โอ้ยเรียบร้อย นี่ นี่โอ้โห shockwave อีกแสน นี่อีกแสน ตายไปเลยตายไปเลยไม่ต้องหายตัวแล้วอุ้ยไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันรอบนี้ทันรอบนี้ทันรอบนี้เวลาเหลือเยอะมากรอบนี้เวลาเหลือเยอะมากทุกคน รอบนี้เวลาเหลือเยอะมากรอบที่แล้วเวลามันจะหมด รอบนี้เราชิลมากนี่เรียบร้อยเจอพิลิต46โซโล่ไปดิโอ้โหโคตรแรง <laughs> แรงมากเลยครับผม โอ้ยยังชอบ โอ้ยมา Elemental Burst Damage บวกก็เอา มาต่อไปลุยลุย ลุย ลุยเอาพลังงานมาพลังงานมามาแล้วไป ไป หวดปัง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  เฮ้ยมันอยู่ไกลอ่ะอย่าอยู่ไกลดิ เอ้ยไอ้ลูกบอลเนี่ยเข้ามาดิเอ้ยมึงอยู่ไกลเกินอ่ะ โอ้ยอันตีหมดแล้วอะไรวะ โอ้โหมันอยู่ไกลอ่ะมันไม่มาแพ็กกัน แหมไม่หล่อเลยช็อตนี้ ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ปลาวัวไปแล้วด้วยได้ stack เยอะแล้วหวดปาบปาบปาบถ่ายไป ถ่ายไปหัวให้โดนสองตัวพร้อมกัน รัวมากรัวมากอุ้ยสนุกสนุก อุ้ยมันสนุกจริงเลยนี่130,000พอดีเจอวัวกูหน่อย Zhongli เปิดโล่นี่เปิดโล่แล้วครับโอโล่ เก็บพลังงานมา burst โบ damage ulti แล้วปาวัวก่อนนี่ นี่นี่70,000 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 120,000เรียบร้อยนอนไปแล้วนี่140,000โอ้โห อันนี้เป็น Itto ที่มันที่สุดตัวหนึ่งที่เล่นมาเลย C6 R5 ไม่มันได้ไงนะ ทีนี้บอสตัวนี้1-1กันดีกว่ามาแล้วต่อยกันโชกโบ ต่อยกันโชกโบต่อยสดต่อยสดไม่ง้อใคร ต่อยสดไม่ง้อใครนะโชกโบนี่ไงขอฮิวหน่อยนะนี่ ทำไมบางยังโชกโบนี่ฮิวนะฮิว นี่ นี่ฮิวนะขอ burst หน่อย เปี้ยงโอ้โหแรง นี่หลบได้ด้วยโชกโบนี่ฮิว กูแดดมั่วนะเห็นแดดนี่แดดมั่วนะ นี่ฮิว นี่ นี่โอ้โหตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอโชโกโบยังต่อยไม่มันเลยเลือดเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม โอ้พี่ฤทธิ์แม่งโคตรเอา โอ้ย god ครึ่งสามแล้วว่ะ เปิดโลกก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีพวกนี้ว่ะ รีบฆ่าพวกนี้ก่อน หวดหวด ปาบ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  เน้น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 อีกรอบ หวดหวดปูปูปูตายไปเลย2ตัวนะฮะ เหลือตัวนี้ตัวหนึ่งอ้าว กินนึกว่าตายไปแล้วเนี่ยเหลือเนี่ยเอ้ยกระโดดนี้พอดีอีก ดาบน้ำมา นี่เปาอะ Zhongli ลงอันตีเลย นี่ 90,000 ไป เฮ้ยตายห่าแล้วลืมคิด แย่แล้วห้องนี้มันเป็น2ตัวเนี้ยเห็นนะ แล้วมันแยกกันอยู่อย่างนี้ด้วย โอ้โหถึงแม้เราจะแรงมากก็ตาม โอ้ยต้องลากมันหน่อยวะ ต้องลากมันหน่อยปะ ไม่งั้นมันอยู่แยกกันอะ โอเครวมแล้วจะทันไหมเนี่ยห้องนี้ อาจจะต้องรีรอบหนึ่งฮะผมลืมคิดไปเลยว่ามันมี โล่ไฟ โอ้ยมัน ตัวมันแน่นนะเนี่ยโล่ไฟอ่ะ จริงๆเนาะมันบังคับเอาตัวน้ำมาเยอะกว่านี้เนาะ <laughs> ไอเราก็เล่นต้านกดแรงโน้มถ่วงเลยกัน เอาตัวน้ำมาน้อยเลยกัน จะดาวเต็มไหมในห้องนี้ Xingqiu แปะตัวเดียวเนี่ย อนาถมาก นี่ เอาธาตุดินระเบิดมันก็ได้ว่าเอาธาตุดินนี่แหละ เอาธาตุดินนี่แหละมาธาตุน้ำเกตไม่มากูธาตุดินก็ได้ นี่หวดด้วย damage หวดด้วย damage อุ้ยโคตรอมตะหวดมากเลยอะ ตายไปแล้วหนึ่งโหเวลาทำโคตรแย่ เวลาไม่ดีเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เวลาไม่ค่อยดีอะแต่ว่าน่าจะเร็วกว่านั้นคงยากด้วยตี้เราเนาะ45 วิเองจะต่อยบอสตัวนี้ตายเปล่าวะ ไม่แน่ใจเลยอะ ไม่เป็นไรเล่นไป อย่าโดนมันตายอย่าโดนมันฆ่าแล้วกันอย่าโดนมันฆ่าเอ้ยชาตีแล้วชาตีแล้วอุ้ยเกือบตาย อุ้ยโคตรแรงอุ้ยเด้งเล่นมา เฮ้ยพี่ลิศจะตายแล้วอ้ายเก่งพี่ลิศ วิเชี่ยตัวเมื่อกี้มันยากเนี่ย <laughs> แต่ว่าผมว่าทำให้พี่ลิศไม่ตายอาจจะยากกว่าละ ไม่น่าเชื่อพี่ลิศC6โซโล่ไอ้พวกนี้ไม่ไหวอะเนี่ย ไปมัน นี่ชาตีโหแต่มันทำเราชะงักไงประเด็นอะมันทำเราชะงักได้อะ เดี๋ยวนะเอ้ยผมหลบได้การโจมตีหนึ่งว่ะ เฮ้ยมันยิงมามันยิงน้ำแข็งมาจากด้านหลัง จะตายแล้วโอ้ยไม่ไหว <laughs> ไม่นะ โอ้ยพี่ได้เฟลไปแล้ว กด again นะปะเดี๋ยวนะมันจะไปรีที่ไหนอะ ไม่ลูกสู้นี่เหรอ ขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะฝึกเล่นตัวนี้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวนะขอตั้งสติก่อน เดี๋ยวนะขอดูท่ามันก่อนนี่ต้องดูตัวผู้ชายเนี่ย เอ้ยแล้วเดี๋ยวมันจะปล่อยแสงมาเอ้ยนี่ไงหลบอุ้ยคุณจ่าตั้งใจหลบนะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหไม่ไหววะ ไม่เล่นแล้วเว้ย โอ้ยพี่ลินC6พ่ายแพ้เนี่ย เอาดีเข้ามาแกงเฉยเลย คาใจมากเลยผมขอมาบวกกับไอ้ตัวนี้ได้ไหมอะ มา ถึงเวลาแก้แค้น ขอ rematch นี่ rematch โอ้ยนี่ rematch นี่ไง rematch รู้จักเปล่านี่ rematch ต่อยมั้งดิโอ้โห rematch ขอ rematch นี่ rematch rematch อุ้ยอุ้ยอุ้ย rematch ก็จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย rematch rematch อุ้ย rematch จะตายอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย rematch ก็ตาย <laughs> น่าเกลียดจัด โอ้โห บอสตัวนี้มันเก่งไปจริงสำหรับเรา <laughs> โอ้ยอย่าคัด <laughs> โอเคเรากลับมาส่งพี่ดิษที่ฐานทัพเขาดีกว่านะ <laughs> เรายัดขนมให้เขากินซะหน่อยเอาอะไรดี เอายากิโซบะแล้วกันนะโอเคมาแล้ว <laughs> ก็กลับมาส่งแล้วแหละจะพาไปแกงแบบไม่หยุดเลยก็ คลิปนี้ได้บทเรียนว่าเราสู้บอสบางตัวได้แต่บอสบางตัวก็ปล่อยมันไปเถอะนะหรือไม่ก็เอา Zhongli ไปช่วยด้วยเถอะอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคก็ขอบคุณเจ้าของไอดีมากๆนะคุณจีคุงนะครับที่ให้พี่ Wriothesley มาให้เราได้ขิงไอดีนี้นั่นเองนะแล้วก็พี่ Itto นี่คือ เสี่ยวอาห้านี่แบบจัดเต็มมากเอาจริงส่งพี่ Itto แก้แค้นแป๊บเดียวก็คงได้ละแค่สลับห้องเล่นก็คงได้ละเนอะ ก็ถือว่าพี่ลิสได้ฝึกฝีมือแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะก็โหขิงชุดใหญ่เลยคลิปนี้นะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ขิงแบบนี้เนี่ยตอนนี้มีช่องทางเดียวก็คือการสมัครสมาชิกช่องระดับเกลือเสริมดินขึ้นไปนะก็เป็นการขอบคุณที่สนับสนุนช่อง Lakoi Play ด้วยนั่นเองนะครับผมขิงได้ทั้ง2เกมนะทั้ง Genshin แล้วก็ทั้ง Star Rail ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย